สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่สิงห์แพดเดิลป๊อปตัวแทนความสนุกสนานและการผจญภัยจากไอศครีมวอลแพดเดิลป๊อปจะนำความสนุกสุดล้ำพร้อมกับการ์ตูนสุดเจ๋งและกิจกรรมสุดแจ่มมาฝากน้องๆทุกคน วันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับกับรายการเปิดโลกจินตนาการกับวอลแพดเดิลป๊อป พี่สิงห์ได้ไปพบไปร่วมสนุกกับน้องๆทั้งสามที่อย่างสุดยิ่งใหญ่ ทั้งที่กองทัพอากาศดอนเมือง สวนสัตว์ดุสิตและเรือหลวงจักรีนฤเบศรว่าแต่ว่าจะสนุกกันขนาดไหนตามพี่สิงห์ไปชมกันเลยครับ เอาละครับแล้วเราก็มาพบกับงานเปิดโลกจินตนาการกับวอลแพดเดิลป๊อปนะครับ และนี่ก็ตรงกับเทศกาลวันเด็กนะครับมีน้องๆมากมายมาเที่ยวชมกัน แล้วก็โชว์สุดเจ๋งจากพี่สิงห์แพดเดิลป๊อปนะครับผมโอ้โหสุดยอดเกรียงไกรจริงๆ แล้วนี่ก็เป็นพิธีเปิดงานครับผมโอ้โหงานเริ่มแล้วครับกับงานเปิดโลกจินตนาการกับวอลแพดเดิลป๊อป แล้วก็มาดูประติมากรรมสุดยอดที่เกิดจากไม้ไอติมนะครับโอ้โห มีทั้งภูเขาไฟนะครับโอ้โหเหมือนมากเลย และไหนจะยังมีหุบเขาแกรนด์แคนยอนอีกโอ้โห ไม่น่าเชื่อนะครับว่านี่คืองานที่เกิดจากไม้ไอติมเท่านั้นช่างเป็นงานที่เกิดจากความอุตสาหะจริงๆนับร้อยชั้นนะครับโอ้โหร้อยเรียงกันเข้าไป แล้วนี่ก็มีโชว์จากนักมายากลแสนสนุกนะครับผมโอ้โห ตื่นตาตื่นใจไม่เบาเลยทีเดียว แล้วก็ยังมีถ่ายรูปกับพี่สิงห์แพดเดิลป๊อปด้วยนะครับ แล้วนี่ก็คือเรือหลวงจักรีนฤเบศรนะครับโอ้โหยิ่งใหญ่อลังการจริงๆแล้วก็ยังมีเกมต่างๆอีกมากมายนะครับให้น้องๆได้ร่วมสนุกกัน โหเปิดมาเป็นกล่องสมบัติครับ ร่ำรวยกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วออโตคูแมนตัวแสบก็มางานนี้ด้วยนะครับพี่แกไม่พลาดจริงๆครับแล้วก็ยังมีน้องถาคนสวยด้วยโอ้ แล้วนี่ครับอากงอาม่าก็มาด้วยครับโอ้โหซอยไอติมกันทีเดียว และนี่ก็เป็นไม้ไอติมกำลัง in love เลยนะครับโอ้โห ไม่ธรรมดาครับคนนี้ โอ้แล้วนี่คือบูธเวิร์กช็อปนะครับให้ผู้เข้าร่วมชมงานได้ต่อประติมากรรมไม้ไอติมกันโหก็มีหลากหลายไอเดียกันเลยนะครับเนี่ย แล้วก็ยังมีพริตตี้คนสวยมาร่วมงานด้วยนะครับอืมแหลมไม่เบาทีเดียวครับโอ้โห แล้วอย่างในเขาดินนี่ก็มีรถรางกันให้ได้นั่งด้วยนะครับโอ้โหสะดวกสบายเลยทีเดียว โอ้โหแล้วอย่างเกมรูบิกมหาสนุกนี่นะครับก็ได้รับความนิยมจากน้องๆสูงเลยทีเดียวนะครับเนี่ยมาดูกันซิว่าเขาเล่นกันยังไงกันบ้างโหแล้วประติมากรรมไม้ไอติมคนนี้ก็หรูหราเก๋ไก๋ทีเดียวครับอือถูกใจผมเหลือเกิน ถึงจะกลางแดดร้อนแต่ผู้คนก็มากมายคลาคลั่งกันเข้ามาเลยทีเดียวนะครับต้องสมกับเป็นวันเด็กจริงๆ และมีแพนด้าคนเด่นคนดังในช่วงนี้ก็มาด้วยนะครับโอ้โห มีพี่ไก่ด้วยนะครับ อันนี้ครับสอยไอติมกันเลยนะครับไม่เกรงใจใครอ๋อ แล้วพี่สิงห์ของเราก็ได้รับความนิยมสูงอยู่เช่นเคยนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ไหนน้องๆเข้ามาจับหางดึงมือกันใหญ่เลยทีเดียว และที่กองทัพอากาศนะครับก็มีรถถังและเครื่องบินรบให้น้องๆได้ขึ้นไปนั่งกันเลยทีเดียวนะครับโอ้โหเท่กันไปเลยนะครับ โอ้โหสนุกกันใช่ไหมล่ะครับน้องๆแต่ความสนุกแบบนี้เนี่ยยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับแต่เวลาของรายการเราได้หมดลงแล้วนะครับคงต้องจากกันไปก่อนสำหรับอาทิตย์นี้ แต่ก่อนจะจากกันพี่สิงห์มีกิจกรรมดีๆมาฝากกับโครงการที่มีชื่อว่าเปิดโลกจินตนาการกับวอลแพทเทิร์นป๊อปโครงการที่เปิดโอกาสให้น้องๆอายุ แปดถึงสิบสอง ปีส่งสิ่งประดิษฐ์จากไม้ไอศครีมวอลภายใต้หัวข้อ สิ่งมหัศจรรย์ของโลก เข้าร่วมประกวดชิงรางวัลมูลค่ากว่า ห้าแสน บาท ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งการ์ตูน ดอท เน็ต ส่งผลงานได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบห้า กันยายนนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าตั้งแต่เวลา หกโมงเย็นเป็นต้นไป วันนี้ก็สวัสดีครับ ติดตามความสนุกกับการ์ตูนและกิจกรรมล้ำจินตนาการ ในรายการเปิดโลกจินตนาการกับวอลเพดานป๊อปพี่สิงห์จะมาพบน้องๆทุกวันอาทิตย์เวลา หกโมงเย็นที่แก๊งการ์ตูน Channel ที่เดียวเท่านั้น